จดหมายอิเล็กทรอนิกส์คืออะไร จดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล เป็นเครื่องมือสำคัญในการสื่อสารในปัจจุบัน โดยมีการใช้งานอย่างแพร่หลายทั้งในชีวิตประจำวันและในองค์กรต่างๆ การจัดการอีเมลอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ผู้ใช้สามารถรับมือกับการสื่อสารได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ลดความยุ่งยากจากการรับอีเมลจำนวนมาก และป้องกันข้อมูลสูญหาย วัตถุประสงค์ของการจัดจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสารเพื่อให้การรับส่งข้อมูลเป็นไปอย่างรวดเร็ว ชัดเจน และเป็นระบบ สอง การจัดระเบียบข้อมูลอีเมล แยกประเภทตามลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาและช่วยลดความซับซ้อน สาม ป้องกันข้อมูลสูญหาย โดยการจัดเก็บอีเมลสำคัญอย่างเป็นระบบ สี่ ลดความเสี่ยงจากอีเมลขยะและภัยคุกคามทางไซเบอร์ เช่น การกรองอีเมลขยะตรวจสอบไฟล์แนบ ห้า ลดภาระงานที่ไม่จำเป็น โดยการคัดกรองอีเมลที่ไม่เกี่ยวข้องกับงาน ความสำคัญของการจัดการอีเมล หากเราจัดเก็บอีเมลอย่างมีระบบ จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพ ลดความล่าช้าในการตอบกลับ ป้องกันอีเมลฟิชชิ่ง และยังช่วยให้เราปฏิบัติตามกฎระเบียบทางกฎหมาย เช่น จี ดี พี อาร์ หรือ พี ดี พี เอ หลักการจัดอีเมลที่ดี หนึ่ง การจัดหมวดหมู่ โฟลเดอร์ Label ใช้โฟลเดอร์หรือป้ายกำกับเพื่อแยกอีเมล เช่น งานด่วน งานสำคัญ งานที่ต้องติดตาม สอง การใช้กฎ Rules Filters ตั้งค่ากฎอัตโนมัติเพื่อกรองอีเมลและจัดเก็บให้เป็นระเบียบ สาม การลบเก็บถาวรอีเมล ลบอีเมลที่ไม่จำเป็นและเก็บถาวรอีเมลที่ต้องการใช้ในอนาคต สี่ การรักษาความปลอดภัยของอีเมล หลีกเลี่ยงการเปิดไฟล์แนบที่ไม่น่าเชื่อถือ และเปิดใช้งานการยืนตัวตน สอง ขั้นตอน ห้า การสำรองข้อมูลอีเมลที่สำคัญ ใช้ Cloud Backup หรือดาวน์โหลดอีเมลสำคัญเพื่อป้องกันการสูญหาย ตัวอย่างวิธีการจัดการอีเมลในแอปพลิเคชันต่างๆ ตัวอย่างเช่น ใน Gmail เราสามารถใช้ฟิลเตอร์และ Label เพื่อจัดระเบียบอีเมลได้ หรือใน Outlook สามารถใช้ Focus Inbox และตั้งค่า Rules เพื่อกรองอีเมลสำคัญ Gmail ใช้ฟิลเตอร์และ Label เพื่อจัดระเบียบอีเมล และใช้ Archive เพื่อลบอีเมลออกจาก Inbox โดยไม่ต้องลบ Outlook ใช้ Focus Inbox และตั้งค่า Rules เพื่อจัดการอีเมลโดยอัตโนมัติ ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในการใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง ปริมาณอีเมลที่มากเกินไปทำให้ยากต่อการจัดและอาจพลาดอีเมลสำคัญ สอง การจัดอีเมลไม่เป็นระเบียบทำให้อีเมลสำคัญถูกกลบจากอีเมลโฆษณาหรือสแปม สาม อีเมลฟิชชิ่งและสแปมที่อาจทำให้ข้อมูลสำคัญถูกขโมยหรือถูกโจมตี สี่ อีเมลหายหรือถูกกรองผิดพลาด เช่น อีเมลสำคัญอาจไปอยู่ในจดหมายขยะ ห้า ปัญหาทางเทคนิค เช่น เซิร์ฟเวอร์ล่ม หรือพื้นที่เก็บข้อมูลเต็ม หก มัลแวร์และไวรัสจากไฟล์แนบที่เป็นอันตราย หรือลิงก์ที่นำไปสู่เว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัย การจัดอีเมลตามระเบียบงานสารบรรณ ซึ่งอธิบายแนวทางการเขียนอีเมลที่เป็นไปตามมาตรฐานงานสารบรรณขององค์กรหรือหน่วยงานภาครัฐโดยมีโครงสร้างดังนี้ หนึ่ง ชื่อที่อยู่อีเมลควรลงท้ายด้วยโดเมนของหน่วยงาน การใช้โดเมนขององค์กรช่วยยืนยันความน่าเชื่อถือเป็นมาตรฐานในการติดต่อ สอง ผู้รับผิดชอบ ระบุผู้รับผิดชอบของอีเมล เช่น เจ้าหน้าที่ความเกี่ยวข้อง ถ้าเป็นอีเมลแจ้งข่าวสารอาจใช้ชื่อแผนก เช่น เอช อาร์ สาม หัวข้ออีเมล ควรตั้งหัวข้อชัดเจนกระชับและระบุความสำคัญ หัวข้อที่ชัดเจนช่วยให้ผู้รับสารสามารถเข้าใจได้ทันที สี่ เนื้อหาอีเมล เนื้อหาอีเมลควรเป็นไปตามมาตรฐาน ห้า ส่วนท้ายอีเมลควรมีข้อมูลดังต่อไปนี้ ชื่อนามสกุล ข้อมูลติดต่อ ลายเซ็นอีเมล การแนบเอกสารหรือระบุไฟล์แนบให้ชัดเจน หก คำลงท้ายตัวอย่างขอแสดงความนับถือหรือด้วยความเคารพ เจ็ด การแนบไฟล์ควรระบุชื่อไฟล์ให้ชัดเจน หากมีเอกสารหลายไฟล์อาจใช้ Google Drive หรือ OneDrive แทน ข้อดีของการจัดการอีเมลอย่างมีระเบียบ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ป้องกันการพลาดข้อมูล เสริมความปลอดภัยข้อมูล ช่วยเรื่องการสื่อสารภายในองค์กร การจัดการอีเมลที่ดีช่วยให้การทำงานเป็นระเบียบ ลดภาระงาน และป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ หวังว่าเทคนิคเราจะมีประโยชน์ ขอบคุณครับ